ดอัดล่ะ กดอัดวิดีโอ เฟรมเหลืออยู่ที่ จาก60เหลืออยู่50 very good เฮ้ย กูตกใจเบอร์2นึกว่าคน มักอะไรกัน
รถ
เอา แล้ว คนนี้ในรถ
Airdrop ตกหน้ากูเลย เกษตรโจ รอเหี้ยอะไร 100 นัด เอาละ
ให้ออกอ่ะ
น่าจะบอท
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเปิดเพลง ก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ก็มาวะ <laughs> เอ้ยมีคนมา
โอ้
แม่งขี่รถไอ้นี่มาเลย เรียบร้อยล่วงไปเลย อุ๊ย มีคนขึ้นชาร์จ เอ้ยเพื่อนเอาว่ะ มีอีกเพื่อน หนึ่งตัว FC มาด่วน โอ้โห เพื่อนแม่งโคตรเอา มาด่วนเลย
มาแล้ว
หมดแล้วเพื่อน มันอยู่กับ FC โห ซ้ำด้วย มึงชุบกูก่อนดิ มันหมดแล้ว ไอ้เพื่อนเหี้ยลดของเฉย <laughs> โอ้โห ไม่มีใครคิดจะพบกูเลยเหรอ เอาดูดิ ไอ้เบอร์สองอ่ะ แม่งโดดลงไปเลย โอ้โห มันน่ายิงซ้ำ เดี๋ยวกูจะทำมั่ง ทำมันล้ม
ทีมกูเป็นยังโง่เลยไอ้เฮียบอดัม14โอ้โห
ถ้ามันล้ม กูจะไม่ชมมันเว้ย แม่งเหลี่ยม เหลี่ยมเตอะ เหี้ย เอาใส่ไม่ได้ คา MC ไปเถอะคนเดียวมึง โอ้ กูต้องไปกับมัน จบแล้ว <laughs> กวนตีน ไอ้เห็นนี่กวนตีน กวนตีนกู กระสุน200
ไม่ต้องบินในควายมีปีกแต่บินไม่ได้
airdrop บ้านนี้มีคนฟาร์มด้วย ชี้เพื่อ
สอนให้ตุ๋ยบ้านคนอื่น หืมหืมหืม
AFC หนีกู
หืม
ไอเวน
ไม่ได้นี่ มาเอาแอร์ดรอป มาตายห่าคนเดียว
โอ้โห
มาตายห่าคนเดียว ที่เดิมอีกแล้วเฮีย
โดนยิงเหรอ
ลงที่เดิม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันแน่ อ้อมหลังนะ มันยิงอยู่ตรงไหนวะ ระวังระวัง น็อก
เจ็บ
โอ้โห
เจ็บไอ้เหี้ย
มัดขัดหูขัดตา
มาน็อกแล้วปะ
ยัง เจ็บ
แตก
สวย
โดน M24 กูน่าจะนัดหนึ่งเมื่อกี้ ใครมันมาอีกวะ เพื่อนเหรอ กูระแวงนั่นน่ะ เฮ้ยตอนนี้มีแฟนกัน อุ๊ย
เอ้า
หมอบ รอเฮียอะไรล่ะ
โอ้เขา ตายห่าได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห เกิด <laughs>